ฮัลโหลฮัลโหลอ่ะโอเค ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับเราลุยกันเลยนะครับวันนี้ทุนน้อย นะครับเมื่อวานนี้ใส่กันไปเละตุ้มเป๊ะนะผู้ชมนะใครรับชมคลิปเมื่อวานนี้น่าจะเห็นกันนะครับโอ้โหทุนหลักหมื่นทั้งนั้นเลยนะวันนี้นี่กลับมาถอยกันหน่อยนะผู้ชม Ultimate Striker นะครับผมลด bet ลงมานะผู้ชมนะครับ ลดทุนลด bet ลงมานะครับผม มาจะเป็นยังไงนะฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะผู้ชมนะครับ รับชมคลิปเพื่อความสนุกความบันเทิงนะครับทุนน้อยครับ ฝากกดไลค์นะสายทุนน้อยฝากกดไลค์กันเยอะๆหน่อยนะครับคอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้นะครับจะได้มีกำลังใจทำให้ได้รับชมกันบ่อยๆนะสายทุนน้อยนะครับ200 กว่าๆนะนี่ผมลดทุนลงมาแล้วเมื่อวานนี้แม่งขั้นต่ำคือมีหลักหมื่นนะ <laughs> โอ้โหเล่นกันกระจุยกระจายนะผู้ชมนะครับวันนี้เราถอยลงมาแล้วนะผู้ชมฝากกดไลค์กันด้วยนะครับ เอาไงเบ็ดสอง อ่ะไปก่อนนะครับลืมไปแล้วทุนน้อยเล่นยังไงวะเนี่ยลืมไอ้เหี้ย ไปใส่แต่ทุนเยอะๆนะครับทุนเยอะไม่ต้องคิดอะไรไงใส่เบ็ดอัดอย่างเดียวปึ้ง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 นะครับ ทุนน้อย ต้องไล่เบ็ด ค่อยๆไต่นะครับ อ้าวค้าง ตายแล้ว มีหน่วงมีแหลกมีค้าง มาช้าอีกแล้วขออภัยด้วยนะครับไม่ได้มาช้านะเอาจริงนะนั่งเล่นตั้งแต่ 10 โมงเช้า นะครับ 10 โมงเช้าประมาณ 10:40 ได้มั้งที่เริ่มเล่นนะครับ ลืมไปว่าจะเล่นทุนน้อยนะครับมันไม่ได้แบบว่าเติมเดียวแล้วมันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บลงได้เลยแม้มันนี่ลืมนะครับเล่นทุนน้อยนี่มันนั่งเล่นนานมาก นะตอนนี้เที่ยงแล้ว เที่ยงกับ15 นาทีผมใช้เวลาอยู่กับมันชั่วโมงกว่าแล้วนะครับผมท่านผู้ชม อุ้ยมีวายคู่แต่อย่าค้างได้ไหมเป็นไรเนี่ย วันนี้เป็นไรเนี่ย ไปเดสวย เอา ที่เกม มันต้องแบบว่า ในภาพในนิมิตเราเนี่ย <laughs> ในความคิดเราเนี่ยมันต้องว้าวเอามาว้าวแน่มึง วึบ นกวงนกหวีดเปลี่ยนเป็นวายน่าจะแจ่มนะ โอ้ยโอ้ยติดค้างซะ โอ้ สี่หมุนท่านผู้ชมเห็นตัวคูณบนหัวไหม40แล้วนะครับ40แล้ว แต่คิดว่าน่าจะไปไม่ถึงหรอก เดี๋ยวต้องเพิ่ม bet แล้วแหละนะท่านผู้ชมอ่ะเล่นมาคลิปนี้เติมนี้6นาทีผ่านนะครับเข้าไป1ฟรีละ Ultimate Striker มาสัก bet 5หน่อยมา300เหมือนเดิมเลยทุน ยังอยู่ที่ทุนเดิม ผมย้ำเกมนี้เกมเดียวเลยนะครับท่านผู้ชมในวันนี้รอบเช้านะครับผมเล่นมาตั้งแต่ 10 โมง แล้วนะครับอย่างที่บอกนะครับตอนนี้เที่ยงแล้ว แม่มันชั่วโมงกว่านะครับนั่งเล่นมันอยู่ มันจะมีความอดทนถึงตอนไหนเดี๋ยวดู นี่เหลือ200ละ ขึ้นขึ้นลงลงนะครับคอมโบยังไม่ว้าวอะไรเลยเอาจริงบิ๊กวง big win ก็ไม่มีนะครับ โอเค เดี๋ยว100เดียว สภาพมากตอนนี้บาโด โอ้ย เหลือ100เดียวท่านผู้ชมไปต่อ นะครับไม่มีสิทธิ์เพิ่มเบ็ดแล้วตอนนี้ โอเคไปแล้ว ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วจริงๆก็อยากจะ save แล้วนะท่านผู้ชมนะครับ ไม่อยากเอาทุนมาใส่เยอะแต่ว่าทำไม่ได้หรอกอยากเล่นก็คงเติมอยู่ดีนะ วันนี้เราอาจจะได้เห็นทุนน้อยสักเติม2เติมนะครับเดี๋ยวทุนเยอะก็สัก 4-5 พันแล้วกันนะครับท่านผู้ชม เรียบร้อยครับผมหลับอีกหนึ่งเติมโอ้ยคุณเหนื่อยแล้ว เอา เข้าฟรี ดอกนี้17หมุนครับ เรียบ โอ้โห มันก็ได้คืนไม่ มันก็ได้แค่ได้คืนนะครับไม่ถึงกับแตกนะอุ้ยวายคู่นะวายคู่นะ มีถึงคูณเท่าไหร่ตอนนี้45มีแน่นอน โอเคนี่ไงท่านผู้ชมโอ้ยสักทีเดี๋ยวว่า สักทีเดี๋ยวว่าแหมตัดพอ แต่ว่าได้ท่านผู้ชมตัดพอแต่ว่าได้โอเค เลิกเลยดีกว่าไหม เอาพอดีกว่าท่านผู้ชมนะครับพอ โอดออกเกมเลยเดี๋ยวแม่งไปเล่นต่อนะนะได้นิดนึงนะ มัน5ได้สัก 3,000 เหมือนกันนะ20หมุนนี่แล้วกันท่านผู้ชมนะครับ โอเคครับถือว่า สวยงาม โอเคแล้วนะครับอีก20หมุนนี้นะครับพอ นะครับดูลายเกมอีกนิดนึง โอ้ยเกือบหลับแต่กลับมาได้ของจริงเติมนี้โอ้รอดแล้ว ทุนน้อยเรานะครับหลังจากที่โอ้ล้มลุกคลุกคลานอยู่กว่า เชื่อไหมเอาพูดตรงเชื่อไหม22เติมนะครับซึ่งก็มีหลายคนบ่นออกมาใน คอมเมนต์ผมอ่านนะผมเป็นคนอ่านคอมเมนต์นะครับว่าเติมจริงก็เอาเติมประวัติเติมมาให้ดูไม่ต้องไปดูหรอกครับมันเสียจริงๆนะครับผมเติมจริงๆเล่นจริงๆเสียจริงๆ เสียมาแล้ว20เติมอันนี้เสียมาแล้ว19เติมอันนี้เติมที่20พอดีเลยนะครับ แล้วได้มาเนี่ยไม่ได้คุ้มเลยนะครับแต่ว่าด้วยการที่ผมทำคอนเทนต์คนที่ติดตามมานานจะรู้นะครับ ว่าไม่ต้องไปดูไม่ต้องอยากดูของผมหรอกนะครับมันก็คือเสียจริงๆนี่แหละนะครับลองนึกดูนะ มันไม่ได้แบบ ผมไม่ง่ายนะครับเล่นสล็อตทุนจะทุนมากทุนน้อยก็เหมือนกันแหละทุนมากอ่ะสมมติว่าผมเติม 2,000 ผมขึ้นได้ 4,000 ผมเลิกกันนะแต่ทุนน้อยเนี่ย200ผมขึ้น400ผมไม่เลิกเนี่ยผมจะดันพันเลยนะครับ ถ้าเทียบกับทุนพันเนี่ยก็คือถ้าจะเอาเหมือนทุนน้อยก็คือ10,000มันยากมากนะครับมันต้องมีแบบ10-20เติมอ้าวผมพอดีกว่านะไปละท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดตามกันด้วยนะครับผมนี่ ไป ติดลมซะแล้วเฮ้ยหยอกหยอกนิดนึงนะ ไม่ให้หลุด 2,000 หรอก กดไลค์กันด้วยแล้วกันอยากได้สัก 3,000 นะท่านผู้ชมนะครับ แต่ไม่ให้หลุด 2,000 แน่นอนยังในคลิปนี้ก็พอละ กดไลค์กันกดไลค์กันนะครับเดี๋ยวเจอกันใน ซื้อไปเรื่อยต่อนะครับในช่อง X2 เดี๋ยวเรามากันนะครับส่วนโอ้หลายคนอยากให้ผมเล่นในหยองทุบโต๊ะบ่อยๆนะครับคือไม่ใช่อะไรผมทำ หลายคลิปแล้วมันไม่มีเวลาไปทำนะท่านผู้ชมนะมันหมดวันนะครับคือผมก็อยากเอาชีวิตผมเนี่ยในช่วงชีวิตวันหนึ่งผมเนี่ยไปทำอย่างอื่นบ้างนะไม่ใช่แต่เล่นการเล่นแต่อะไรทั้งสล็อตทั้งทุบโต๊ะนั่นนะครับเอางี้เดี๋ยวผมให้น้องผมมาทำแทนได้ไหม หรือไม่ก็ให้เพื่อนให้พ่อนี่ก็จะเกินไปจะไปใช้พ่อทำละ แต่พ่อคุณพ่อก็ชอบเล่นนะครับ ชอบมานั่งอยากนั่งเล่นครับหรือให้น้องสาวผมที่ผมน้องสาวผมทำไปล่าสุดเห็นไหม ชอบกันไหมหรือว่าอยากให้ผมเล่นอย่างเดียวหรือให้เพื่อนผมไหมเพื่อนผมว่าก็เล่นเหมือนกันนะนักปั่นเหมือนกันนะครับ มันไม่ชอบปั่นสล็อตหรอกมันทุบโต๊ะอย่างเดียวไอ้หมอนั่นเอาไหมเดี๋ยวผมเอามาบอกมาทำ <laughs> มีท่านผู้ชมจะได้ดูทุกวันเลย นะครับแต่ก็เป็นทุนผมนะ แต่เป็นทุนผมนะ10 โมงท้ายจริงแล้วครับพอแล้ว ไม่น่าจะไปมากกว่านี้แล้วนะครับโอเค ก็ไม่แย่อย่างที่บอกครับ20เติมนะผู้ชมนะครับ ฝากกดไลค์กดตามกันไว้เดี๋ยวเจอกันนะครับในซื้อไปเรื่อยเดี๋ยวไปต่อซื้อไปเรื่อยเลยพอดีเหลือ 2,000 พอดีนะทอนออกนิดนึงให้มัน 2,000 แล้วเจอกัน นะครับในซื้อไปเรื่อยสำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับทุนน้อยกดไลค์ให้กันเยอะๆหน่อย ทุนน้อยนี่ส่วนมากวิวไม่ถึงหมื่นเลยนะเนี่ยเหตุผลหนึ่งที่ผมไม่ค่อยทำเพราะว่าวิวน้อยนะครับแต่ว่า ก็ไม่ทิ้งครับก็ยังทำอยู่แต่ว่าทำน้อยลงนั่นแหละนะตามความชอบของคนในช่องนะครับไปเจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับทุกคนเจอกันครับ